สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูผกามรินทร์วันนี้นะคะ คุณครูผกามรินทร์ก็จะมาพานักเรียนไปเรียนเรื่องบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ ซึ่งเป็นบทที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ จะต้องได้เรียนกันนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องรู้จักประวัติความเป็นมานะคะของเอ่อบทละครเรื่องนี้ก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะอ่ะซึ่งรามเกียรติ์นะคะเป็นวรรณคดีที่มีมาตั้งแต่ครั้งอยุธยาเลยนะคะ อยุธยาเนี่ยก็นานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะต้องมีอยุธยาก่อนแล้วก็ธนบุรีแล้วถึงจะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยสันนิษฐานว่าไทยได้นำเรื่องมาจากรามายณะของอินเดียนะคะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีด้วยกันนะคะ และก็ตั้งแต่สมัยสมัยอยุธยาเนี่ยก็มีผู้แต่งเรื่องรามเกียรติ์หลายฉบับมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีความสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ รามเกียรติ์ฉบับที่มีเนื้อหาสมบูรณ์ที่สุดนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ รัชกาลที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ โดยมีพระราชประสงค์ในการพระราชนิพนธ์ก็คือเพื่อฟื้นฟูรวบรวมเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ของเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ แล้วก็ใช้ในการเล่นละครในนะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ เป็นบทละครในก็คือตัวละครที่เล่นนะคะ จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะ คำประพันธ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีจำนวน หกถึงเก้า คำนะคะ เพื่อความสะดวกในการร้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกลอนบทละครกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ กลอนบทละครนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็จะมีคำในหนึ่งวรรค หกถึงเก้า คำนะคะ สองนะคะ มีสัมผัสนะคะที่อาจจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับกลอนสุภาพนะคะ หรือว่ากลอนแปดนั่นเองนะคะ ส่วนที่ไม่เหมือนนะคะ นั่นก็คือข้อสามนั่นเองนะคะ วรรคแรกนะคะ จะเป็นอาจจะมีคำที่ใช้นำหน้าไม่เหมือนกับกลอนแปดนะคะ ถ้าถ้าเป็นกลอนสุภาพเนี่ย ก็จะมีแปดคำทุกวรรคเลยนะคะ แต่พอเป็นกลอนบทละครบทขึ้นต้นบทแรกนะคะ จะจะมีการใช้อยู่เช่นมาจะกล่าวบทไปเมื่อนั้นบัดนั้นนะคะ ถามว่าแล้วสามอย่างนี้สามตัวนี้ใช้ต่างกันอย่างไรนะคะ มาจะกล่าวบทไปนะคะ ก็จะใช้ตอนที่เราต้องการที่จะขึ้นเอ่อเรื่องใหม่ตอนใหม่นะคะ จะกล่าวถึงแบบเหมือนกับเป็นฉากใหม่นะคะ ก็จะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะ ส่วนเมื่อนั้นนะคะ เมื่อนั้นจะใช้กับตัวละครหลักของเรื่องนะคะ ถามว่าในรามเกียรติ์เนี่ยก็จะมีตัวละครหลักในแต่ละตอนเนี่ยคนละตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเมื่อนั้น ก็จะใช้ กับตัวละครหลักในตอนนั้นๆนะคะ อย่างเช่นตอนศึกไมยราพนี้นะคะ ถามว่าใครเป็นตัวละครหลักในเรื่องคะ ถ้าดูจากชื่อเรื่องก็จะทราบเลยนะคะ นั่นก็คือไมยราพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อจะมีการกล่าวถึงไมยราพนะคะ คำที่ขึ้นต้นก่อนก็จะเป็นเมื่อนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะ เห็นคำขึ้นต้นว่าเมื่อนั้น แล้วตามด้วยตัวละครตัวไหนนะคะ แสดงว่าบทละครเรื่องนั้นนะคะ มีตัวละครตัวนั้นเป็นตัวหลักนะคะ ส่วนบัดนั้นใครใช้นะคะ บัดนั้นจะเป็นตัวละครรองนะคะ อย่างเช่นในตอนศึกไมยราพนี้ก็อย่างเช่นหนุมานหรือมัจฉานุหรือว่าตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องนะคะ ก็จะใช้บัดนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องย่อบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพกันดีกว่าว่าเป็นเช่นไรนะคะ ก็ อ่า เริ่มแรกเลยก็คือไมยราพมาลักตัวลักพาตัวพระรามนะคะ ซึ่งเอ่อก็ไม่ใช่ว่าโผล่มาก็มาลักพาตัวไปได้เลยนะคะ ก็เกิดจากการที่เอ่อเขามีการสู้รบกันนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองฝ่ายใช่ไหมคะ ฝ่ายแรกก็จะเป็นฝ่ายในส่วนของยักษ์นะคะ ซึ่งเอ่อมีทศกัณฐ์นะคะ แล้วก็ฝ่ายที่เป็นพระรามนะคะ ที่จะมีทหารเป็นลิงนะคะ ก็จะมีสองฝ่ายนี้ใช่ไหมคะ ก็เขาก็สู้รบกันนะคะ ทีนี้ ในฝั่งของทศกัณฐ์นะคะ ก็ได้ให้ไมยราพนะคะ มา มาจับตัวพระรามไปนะคะ ทีนี้ ก่อนที่ไมยราพจะมาจับตัวเนี่ย เขาก็มีการเหมือนกับฝันนะคะ ฝันว่า เขาจะต้องมีอันเป็นไปนะคะ จากการทำนายของโหรนะคะ ก็คือถ้าเกิดเขาตายเนี่ย ผู้ที่จะได้สืบทอดนครบาดาลก็ก็จะเป็นไวยาวิกนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่า ไมยราพเนี่ยเป็นเจ้าเจ้าครองนครบาดาลอยู่นะคะ ก็มีภารกิจที่จะต้องมาทำนะคะ แล้วก็มีเกิดฝันว่าตัวเองนี่จะต้องตาย แล้วก็คนที่จะได้สืบทอดก็คือไวยาวิกนะคะ เขาก็เลย จับไวยาวิกเนี่ย ไปขังเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอ่ยถึงไวยาวิกในตอนหลังนะคะ แล้วก็ได้เข้ามา มาแอบอยู่ใน ทัพของพระรามนะคะ ส่วนในด้านของพระรามเนี่ย ก็ในส่วนของพิเภกนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนโหรทำนายในฝั่งของพระรามเนี่ย เขาก็ได้ทำนายว่าพระรามเนี่ยจะถูกลักพาตัวไป นะคะ จะถูกลักพาตัวไปแต่ว่าก็จะถูกช่วยกลับมาได้นะคะ แต่ ถ้าจะรอดก็คือว่าต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้นะคะ ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยก็รู้ไปถึงไมยราพนะคะ ไมยราพพอรู้ว่า พอรู้ถึง เหมือนกับรู้แผนการนะคะ ก็เลยได้มีการ เหาะขึ้นไปบนทัพของพระราม แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างนะคะ พวกทหารเนี่ยก็คิดว่าเป็นตอนเช้านะคะ เห็นว่ามันสว่างแล้วก็นึกว่าเช้าแล้วก็เลย ไม่ได้สนใจในการอยู่เวรยามนะคะ ก็เป็นช่องทางทำให้มายราบเนี่ย เป่ามนต์สะกดนะคะ ทำให้ทั้งทัพของพระรามเนี่ยสลบสลายไม่ได้สติแล้วก็มาลักพาตัวพระรามไปนะคะ ตัวหนุมานเองเนี่ยที่ก่อนหน้านี้พอทราบคำทำนายว่าพระรามจะถูกลักพาตัวใช่ไหมคะ ตัวเขาเนี่ยก็คิดหาวิธีโดยการทำตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำ เอ่อ แล้วก็ อมพระอมพระพลาของพระรามเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะป้องกัน แต่สุดท้ายก็ป้องกันไม่ได้นะคะ เมื่อมายราบลักพาตัว พระรามไปแล้วนะคะ หนุมานก็มีหน้าที่ไปช่วยนะคะ ก็ไปที่นครบาดาลนะคะ เมื่อมาถึงนะคะ หนุมานก็ได้มาเจอกับมัจฉานุนะคะ ก็ได้มีการ ต่อสู้กันนะคะ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยก็ได้ทราบว่ามัจฉานุกับหนุมานเนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะคะ ก็เลย หนุมานก็เห็นเป็นโอกาสพอรู้ว่ามัจฉานุเป็นลูกก็เลยมีการถาม ให้ให้มัจฉานุเนี่ยบอกที่อยู่เพื่อที่จะได้ไปหาตัวมายราบนะคะ แต่ถึงจะบอกว่ามัจฉานุเป็นลูกของหนุมานนะคะ แต่ว่าหนุมานเนี่ยไม่ได้เลี้ยงมัจฉานุนะคะ มัจฉานุเนี่ยเป็นลูกของนางสุพรรณมัจฉาซึ่งอยู่ที่เมืองบาดาลนี้ใช่ไหมคะ พอคลอดออกมาเนี่ยคนที่เลี้ยง มัจฉานุจริงๆเลยนี่ก็คือมายราบนะคะ ซึ่งมัจฉานุเนี่ยรักเหมือนพ่อบังเกิดเกล้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้บอกทางเพื่อที่จะไปฆ่ามายราบเนี่ยก็เหมือนตัวเองจะเป็นคนอกตัญญูก็เลยเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่า หนุมานมาทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้นนะคะ ซึ่งทางที่จะเดินทางในเมืองบาดาลนี่ก็คือไปตาม ไปตามก้านดอกบัวนะคะ ซึ่งหนุมานก็ไปตามก้านดอกบัวจน ได้ไปเจอกับนางพิรากวนนะคะอ่าเมื่อกี้ไม่ได้เอ่ยถึงใช่ไหมคะ นางพิรากวนเนี่ย เป็นแม่ของวัยวิกนะคะ เมื่อกี้วัยวิก พูดไปแล้วนะคะ วัยวิกก็คือ เอ่อเป็นหลานของมายราบ เป็นลูกของพิรากวนเนี่ย เพราะว่าเอ่อเขาเป็นเขาเป็นญาติกันกับมายราบนะคะ แต่มายราบนี่ไม่มีลูกนะคะ ก็คือถ้าสมมติมายราบตาย คนที่จะได้ครองเมืองบาดาลก็คือ เอ่อ วัยวิกนะคะ ทีนี้ ด้วยความที่ มายราบเนี่ยไม่อยากให้เป็นไปตามคำทำนายเนี่ยก็เลย ก็เลยคิดที่จะฆ่าวัยวิกให้พอให้ตายไปพร้อมกับพระรามนะคะ โดยที่จะทำยังไงก็คือจะต้มต้มในกระทะใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ นางพิรากวนเนี่ยต้องทำหน้าที่ตักน้ำนะคะ นางก็จะตักจะต้องตักน้ำไปใส่กระทะที่จะต้มลูกชายนะคะอ่ะ แต่ทีนี้พอ หนุมานได้มาเจอเข้านะคะ ก็เลยทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คุยกันนะคะ แล้วก็วางแผนการ ตัวหนุมานเนี่ยก็ได้คุยว่าถ้าเกิดนางพิลากวนช่วยให้เข้าไปช่วยพระรามได้ ก็จะช่วยไวยวิกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะให้ไวยวิกเนี่ยดูแลปกครองเมืองบาดาลต่อไปนะคะ อ่า ก็พอวางแผนการอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนุมานเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยพระรามได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ฆ่ามายราบได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างในการต่อสู้นะคะ ระหว่างมายราบกับหนุมานนะคะ อ่า ไม่ได้ว่ามายาวิฆ่าหนุมานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพตัวอย่างนะคะ จริงๆก็คือหนุมานสามารถฆ่ามายราบตายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อนะคะ เพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะให้นักเรียนทราบก่อนนะคะ ที่จะ ไปอ่านนะคะ ตัวที่เป็นบทประพันธ์นะคะ ที่มีเนื้อหาที่สมบูรณ์นะคะ อ่ะ แต่ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ ก็มีคำถามท้ายบทนะคะ ที่จะมาทดสอบนักเรียนนักเรียนสักเล็กน้อยนะคะ ว่าจากที่ฟังมาทั้งหมดนั้นนะคะ มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็เป็นคำถามง่ายๆนะคะ นักเรียนก็เตรียมตอบ เตรียมตัวตอบได้เลยนะคะอ่ามาที่คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์มีมาตั้งแต่สมัยใดนะคะกอไก่รัตนโกสินทร์ขอไข่ธนบุรี คอควายสุโขทัย แล้วก็งองูอยุธยา เอมาตั้งแต่สมัยไหนนะ ให้เวลาสามวินาทีนะคะ สาม สอง หนึ่ง เต็งสมัยอยุธยาค่ะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย มีใช่ไหมล่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลย บทละครเรื่องรามเกียรติ์ที่มีเนื้อหาสมบูรณ์ที่สุดเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลใด กอไก่รัชกาลที่หนึ่ง ขอไข่รัชกาลที่สอง คอควายรัชกาลที่สาม และงองูรัชกาลที่สี่ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รัชกาลไหนเอ่ย สาม สอง หนึ่ง เต็งรัชกาลที่หนึ่งนะคะ อ่า มีใครตอบถูกไหมคะ ไปข้อสามกันเลย ข้อสาม ข้อใดเป็นจุดประสงค์ในการประพันธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ ข้อหนึ่ง เพื่อทำให้ทราบประวัติศาสตร์ ข้อสอง เพื่อใช้เป็นบทละคร คอควายเพื่อเห็นคุณค่างองูเพื่อระลึกถึงผู้ประพันธ์คนแรก ฟังดูแล้วเหมือนมีอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นจังเลยนะคะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง เพื่อใช้เป็นบทละครนะคะ จริงๆมีมีอยู่สองจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์แรกก็คือเพื่อที่จะฟื้นฟูบทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็สองเพื่อใช้เป็นบทละครในนั่นเองนะคะ ข้อสี่ค่ะ เมื่อจะกล่าวถึงตัวละครหลัก ควรใช้คำขึ้นต้นว่าอย่างไรนะคะกอไก่มาจะกล่าวบทไป ขอไข่เมื่อนั้น คอควายบัดนั้นแล้วงองูน้องเอ๋ยน้องรักนะคะ จะจะกล่าวถึงตัวละครหลักต้องใช้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เมื่อนั้นนั่นเองนะคะ ไปดูข้อสุดท้ายของเราเลยนะคะ อ่ะข้อห้ากลอนบทละครมีลักษณะการประพันธ์คล้ายกับบทประพันธ์ใดกอไก่กลอนสุภาพขอไข่กลอนดอกสร้อยคอควายกาบยานีสิบเอ็ดแล้วก็งองูโคลงสี่สุภาพ อันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ มี หกถึงเก้า คำ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คำตอบก็คือกลอน กลอนสุภาพนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปดนั่นเองนะคะ อ่า ก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ เป็นการพูดถึงนะคะ ประวัติความเป็นมาของบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ